ติดต่อเก้าที่ Facebook ชื่อ เก้า ยิปซี 9% ชื่อเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ดูดวงราศีกุม เดือนพฤษภาคม 2564 การงาน 75% การเงิน 75% ความรัก 75% โชคลาภ 90% กำลังหยิบไพ่อยู่นะคะ การเดินทาง 75% การเรียน 75% สุขภาพ 100% เต็ม ความสมหวัง 90% ขอให้ความรักของทุกคนสมหวังค่ะ ขอให้มีทางออกที่ราบรื่นสำเร็จสมหวังทุกคนค่ะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ ขอให้มีโชคลาภเยอะๆทุกคนค่ะ